อัปเดตกันต่อในช่วงนี้กับ Seoul Inside ค่ะออม มีเรื่องราวอะไรมาฝากกันบ้างเอ่ย
ค่ะ วันนี้มีเรื่องผลรางวัลมาฝากกันนะคะ
ค่ะ
กับรางวัลที่ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ ที่เกาหลีใต้ค่ะ นั่นก็คือรางวัลที่มีชื่อว่า Golden Disc Award ครั้งที่ ยี่สิบเก้า นั่นเองค่ะ ประกาศผลรางวัลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับงาน Golden Disc Awards ครั้งที่ ยี่สิบเก้า ซึ่งเป็นงานประกาศรางวัลทางด้านดนตรีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดค่ะ เปรียบเสมือนเป็นรางวัล Grammy Awards ของทางประเทศเกาหลีใต้ จัดโดย Music Industry Association of Korea ค่ะ ซึ่งจะมอบรางวัลให้กับเหล่าศิลปินที่ประสบความสำเร็จในสาขาต่างๆ ในรอบปี ซึ่งงานปีนี้นะคะจัดขึ้นที่ Mastercard Center เมืองปักกิ่งประเทศจีนค่ะ ก็จัดงานวันแรกกันไปเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา โดยมีเหล่าศิลปินดังตบเท้าเข้าร่วมงานกันมากมายเลยล่ะค่ะ รางวัล Golden Disc Awards นะคะมีจำนวนมากกว่างานประกาศรางวัลอื่นๆค่ะ เพราะว่าแบ่งเป็นประเภท Album Releasing และ Digital Releasing ค่ะ จึงต้องแบ่งการประกาศผลออกเป็น สอง วัน ซึ่งผู้ที่ได้รับรางวัลในวันแรกก็มีดังต่อไปนี้ค่ะ Grand Prize in Digital Releasing Digital Daesang นะคะ ซึ่งเป็นรางวัลสูงสุดสำหรับศิลปินที่เผยแพร่ผลงานแบบดิจิทัล โดยพิจารณาจากผู้ที่มียอดขายแผ่นสูงสุด โหวตสูงสุด และคะแนนของกรรมการสูงสุดนั่นคือแทยังนั่นเองค่ะ Digital Single บอนซังนะคะ รางวัลยอดจำหน่ายเพลงผ่านเกณฑ์มาตรฐานปีนี้นะคะ ได้แก่ เอ โอ เอ ไอลี่ ฮยุนอา Girls Day K-Will Sistar Beast และแทยังเช่นเดียวกันค่ะ รางวัล Best Male Performance Award นะคะ ก็ได้แก่วง Beast ค่ะ ส่วนรางวัล Popularity Award นะคะ ได้แก่วง Girls' Generation และวง Beast ค่ะ
보는 음악의 진수를 보여줬죠. 수상을 축하드립니다.
네, 부문 본상 수상자는
รางวัล Next Generation Award นะคะ ได้แก่วง Tasty นะคะ แล้วก็รางวัล Best Hip Hop Award นะคะ นั่นก็คือวง Epik High นั่นเองค่ะ ส่วนรางวัล Best Original Soundtracks Award ในปีนี้นะคะ ก็ได้แก่ฮอกักจากเรื่อง You Who Came From the Stars ค่ะ ส่วนรางวัล China Goodwill Award นะคะ ได้แก่ ก็อดเซเว่น รางวัล Trend of the Year นะคะ ได้แก่ Soyu และจองกิโกค่ะ และนี่ก็คือรางวัลนะคะที่ประกาศผลในวันแรกเท่านั้นค่ะ ส่วนรางวัลประเภทอื่นๆที่จะประกาศกันในวันนี้ True Insight ก็จะติดตามมานำเสนอกันต่อไปค่ะ
네. <laughs> 네, 아, 저희 걸스데이가 이렇게 골든 디스크
เมื่อกี้พูดถึงชื่อของ